สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูคุณปู่ คุณปู่ซามูไรครับ ยังโสดน้อง ยังโสด Kobelco ยูตานิ SK045 045 นะครับ อยากจะปล่อยน้อง อยากจะปล่อย นี่ปั๊มเดิมกำเนิดเกิดที่ญี่ปุ่น อายุเยอะครับสำหรับมาร์คทรู 045 เทียบเท่า 120 ครับ Kobelco ยูตานิ ช่วงล่างเต็มครับ ไวเทคที่ 60 K3V ครับ K3V 63 เครื่องยนต์อีซูซุ 4 สูบเทอร์โบ 4 สูบเทอร์โบ Direct Injection ครับ โรลเลอร์ 6 ตัว แคเรีย 1 ตัวครับ ตัวเดินนั้น เป็นตัวเดินเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวเดินนอกมา เครื่องยนต์ 4VD 1 เปิดอยู่ที่ 45 น้อง 45 ต่อรอง 450,000 ต่อรองครับ โซ่ดี ล้อนำใหม่ โรลเลอร์ดีทุกลูกครับนะ คอนโทรลสั้น ท่านใดชื่นชอบ นี่เปิดประตูครับนะ เปิดประตูทำงาน เพราะว่าลองรถอยู่ แอร์มีครับ แอร์เย็น แอร์เย็น เครื่องดีครับ ไม่มีควัน บิดตัวสบายมากครับ ช่วงล่างสวย เอวแน่น ชุดแอร์มีพี่น้องนะ เดี๋ยวเก็บระบบให้ครับ ชุดแอร์ก็เดี๋ยวจะเติมน้ำยาเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับ พูดง่ายๆว่าเอาไปใช้งานได้เลย 0982723752 รถอยู่บุรีรัมย์ครับ 0982723752 Kobelco ยูตานิ ตัวหนังสือญี่ปุ่นยังอยู่เลย สปร็อกเก็ตเต็มครับ เฟรมสวย ปั๊มเดิมนะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมครับ ซ่อมง่ายดูแลง่าย SK045 เทียบเท่า 120 สนใจก็ดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 พร้อมใช้ครับ เปิด 45 หมื่น ต่อรองครับ ต่อรอง ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ